สะกดจิตตัวเองเนี่ยคนหลายคนเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นเรื่องของมโน เป็นเรื่องของแบบโอ้ยแม่งมานั่งปั้นเอาเองจริงๆไม่ใช่ มันคือการใส่ข้อมูลให้กับตัวเอง คนทั่วไปสะกดจิตตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอก แล้วก็ทำไม่ได้จริง ๆ ตามที่ตัวเองใส่ให้กับตัวเอง จนเชื่อไปแล้วว่าเออเราทำไม่ได้จริง ๆ ฉันทำไม่ได้หรอกสังคมมันยากไอ้นี่มันยากไอ้นั่นมันยาก เราสะกดจิตตัวเองในทางลบอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็เป็นแบบนั้นตามที่เราสะกด เพราะฉะนั้นน้องต้องหัดบอกตัวเองในมุมตรงกันข้าม อะไรที่ว่ายากฉันทำได้ ถามว่าทำไมฉันถึงทำได้ ก็ฉันมีตาไว้อ่าน ฉันมีหูไว้ฟัง ฉันสามารถเพิ่มทักษะของฉันได้ พอน้องฝึกบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆ สมมุติพี่บอกน้องว่าทุกคนเนี่ยวิ่งมาราธอน 10 กิโล ถ้าน้องไม่เคยฝึกน้องจะมั่นใจไหมว่าน้องจะวิ่งได้ ไม่มั่นใจถูกป่ะ เริ่มแรกจากการบอกตัวเองก่อนว่าฉันทำได้ แล้วตื่นเช้าไปฝึกวิ่งเอากิโลแรกให้ได้ก่อน 1 กิโลแรกได้ อีกวันหนึ่งขอกิโลกับอีก 200 เมตร อีกวันหนึ่งกิโลกับอีก 400 เมตร อีกวันหนึ่ง2 กิโล การบอกตัวเองว่าทำได้ แล้วบวกเข้ากับการฝึกให้มันสอดคล้องและตรงประเด็น แล้วค่อยๆทำนั่นแหละจะผลิตความมั่นใจที่แท้จริง ความเชื่อมั่นที่แท้จริง ความเชื่อมั่นที่จอมปลอมเป็นการเชื่อว่าตัวเองทำได้ แต่ไม่ฝึกส้นตีนอะไรเลย ไม่ฝึกอะไรเลย ไม่ฝึกอะไรทั้งนั้นเลย แต่โอหังบอกว่ากูเก่งกูทำได้ แต่พอนั่งตรวจสอบชีวิตตัวเองไม่อ่านอะไรเลย ไม่สังเกตอะไรเลย ฝึกก็น้อย อันนี้เรียกว่าความเชื่อมั่นที่ออกมาจาก
ทุกคืน ที่ใจฉันเคยใฝ่หา แต่วันที่ผ่านพ้นมา ที่ทำให้ฉันได้มี เวลาที่ดี ยิ่งอยากให้รู้ในใจฉัน มีเธอไว้ตลอดทุกที่ ในตอนที่ฉันไม่เหลือใครก็ยังมีเธอปลอบโยนหัวใจ ก็เพราะทุกอย่าง ที่เธอ เคยได้ทำนั้นเปลี่ยน ใจ ที่เคยบอกช้ำความอ่อน โยนทุกๆถ้อยคำคอยเติมและทำให้ความหวังของฉัน กลับมา ฉันอยาก ให้เธอได้รู้อีกครั้ง ใจของเธอ ได้ฟัง จะทำให้ฉันได้มี เวลาแสนดียิ่งอยากให้รู้ในใจฉัน มีเธอเอาไว้ตลอดทุกที่ เวลาที่ฉันไม่เหลือใครก็ยังมีเธอปลอบโยนหัวใจ ก็เพราะทุกอย่างที่เธอ เคยได้ทำนั้นเปลี่ยน ใจ ที่เคยบอบช้ำมีความหมอง อยู่ ทุกๆถ้อยคำคอยเติมและทำให้ความหวังของฉัน แม้โลกจะเปลี่ยนไป สักเท่าไหร แม้ว่าความสดใส จะจางหายถึงฉันจะต้องเจอแม้ความตายและชาติต่อจากนี้จากวันนี้